สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอปั๊มแช่ หรือที่เรียกกันว่าปั๊มไดโวนะครับผม ของเราจะเป็นแบรนด์ยี่ห้อ BUSSTON นะฮะ แบรนด์นี้การันตีว่าใช้ทุ่นทองแดงแท้ 100% นะครับผม ปั๊มไดโวนำไปใช้งานก็ดูดน้ำออกจากบ่ออะไรพวกนี้นะฮะ อย่างเช่นไซต์งานก่อสร้างนะครับที่มีน้ำขังก็ใช้ไดโวดูดน้ำได้นะครับผม หรือจะนำไปดูดน้ำออกจากบ่อปลาก็ได้นะครับ ของเราจะมีให้เลือกอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือขนาด 1 นิ้ว 370 วัตต์นะครับผม แล้วก็ขนาด 2 นิ้ว 750 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันนะครับผม เดี๋ยวมาเปิดดูรุ่น 1 นิ้วกันนะครับผม เปิดกล่องมาก็จะเจอคู่มือนะครับ 1 เล่มนะฮะ แล้วก็จะเจอเครื่อง 1 ตัวนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่ตัวเครื่องกันนะครับ ขนาด 1 นิ้วตัวนี้นะครับ ให้กำลังไฟมาที่ 370 วัตต์นะครับ หรือประมาณ 0.5 แรงนะครับผม ดูดก็ระยะ 16 เมตรครับผม ที่ 25 ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ body ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ก็ มีตะแกรงเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมนะครับผม ข้อต่อดูดน้ำตรงนี้นะครับ อันนี้ทำมาจากทองเหลืองนะครับ ใช้ยาวๆเลยครับผมอันนี้ แล้วก็พิเศษกว่าหลายๆรุ่นนะครับ อันนี้ให้สายไฟยาวมาเกือบๆ 10 เมตรนะครับผม หลายๆรุ่นให้มาแค่ 5 เมตรนะครับ แบรนด์นี้ให้มาเต็มที่เลยนะครับ ก็ 1 นิ้วก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองเปิดกล่องของรุ่น 2 นิ้วกันดูนะครับผม เปิดออกมาก็จะเจอคู่มือ 1 เล่มนะครับผม แล้วก็จะมีข้อต่อแถมให้อีก 2 อันนะฮะ ก็คืออันนี้จะเป็นไซส์ขนาด 1 นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์ขนาดนิ้วครึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่อง 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ 3 ขนาดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่ตัวเครื่องกันนะฮะ ตัวขนาด 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ มีกำลังไฟอยู่ที่ 750 วัตต์นะครับผม ถ้าเทียบเป็นแรงก็เท่ากับ 1 แรงนะครับ สามารถดูดได้ระยะถึง 16 เมตรนะครับผมที่ 167 ลิตรต่อนาทีนะฮะ ตัวนี้ body ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานนะฮะ ตะแกรงอันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ต้องกลัวสนิมเลยฮะ แล้วก็ข้อต่อตัวนี้จะเป็นขนาด 2 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับตัวนี้ ไอ้ข้อต่อที่แถม 1 นิ้วกับนิ้วครึ่งนะครับ จะทำมาจากพลาสติกนะครับ ถ้าของแถมทำมาจากพลาสติก ถ้าของที่ติดเครื่องจะทำมาจากทองเหลืองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้พิเศษกว่าหลายๆรุ่นเลยนะครับ ก็คือ ให้สายไฟมายาวเกือบๆ10 เมตรนะครับ หลายๆรุ่นทำมาให้แค่ 5 เมตรนะฮะ ตัวนี้ให้มา 10 เมตรเต็มที่เลยครับผม ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว 2 นิ้วครับผม โดยรวมแล้วคุณภาพของยี่ห้อนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม เรื่องการใช้งานก็ ตัวนี้จริงๆสามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจุ่มน้ำจนท่วมมิดเครื่องนะฮะ แล้วก็อย่าปล่อยให้อุณหภูมิของน้ำร้อนจนเกินไปครับ อันนี้สามารถใช้งานได้ทั้งวันครับผม แล้วก็ระหว่างการใช้งานแล้วก็คอยสังเกตอุณหภูมิของน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มร้อนจนเกินไปแล้วก็ควรจะพักเครื่องสัก 5 นาทีถึง 10 นาทีนะครับ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นนะครับผม แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออย่าเปิดเครื่องโดยที่ไม่มีน้ำนะครับ เพราะอาจจะทำให้เครื่องไหม้ได้นะครับผม เรื่องการรับประกันก็ตัวนี้จะประกันให้ 6 เดือนเต็มนะครับ อันนี้จะฟรีค่าแรงตลอด 6 เดือนครับผม ส่วนค่าอะไหล่จะเสียตามจริงนะฮะ ก็คือชิ้นไหนเสียก็จะมีใบเสนอราคาไปให้นะครับผม ส่วนเรื่องราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,290 บาทสำหรับตัว 1 นิ้วตัวนี้นะครับสำหรับ 2 นิ้วจะอยู่ที่ 1,890 บาทครับผม ท่านที่สนใจก็สามารถระบุรุ่นที่ต้องการนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม